กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเปิด ตำนานแมนยูนะครับ นี่นะครับ เปิดสัก 5,000 ทองนะครับ ครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมอยากได้สุดก็จะเป็น หัวแดงเพลิงนะครับพอสโค ครับไปเลยครับทีแรก ไป มาแล้ว ออกไหน อังกฤษ ไปที่ เบอร์ 21 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่ ใครผมไม่รู้จัก ครับผมไม่มีสูตรอะไรแล้วนะครับ เปิดเรื่อยๆครับ อังกฤษอีกแล้ว มานั่นแหละครับ น่าจะเป็นเบอร์ 11 ไลอันกิกนะครับ สวย มาครับ ไปต่อครับไปต่อ ยาวยาวไปยาวไปครับ สวยครับมาแล้วครับหนึ่งตัวออกแล้วอังกฤษอีกแล้ว อังกฤษอังกฤษโอ้โห สองตัวติดสองตัวติดนะครับสองตัวติดเบอร์ 7 เดวิดแบ็คแฮม โอ้โห สุดๆนะครับตัวต่อไปพอสโคครับ ตัวต่อไปต้องพอสโคแล้วครับ ไปที่อังกฤษแล้วก็อังกฤษทั้งแพ็คนี่ว่า โหนึกว่าพอสโคจะมา คริสเตียนพูลิซิช ไปครับ ไปครับไปครับ วันนี้ก็ไม่เจ๊งแล้วนะครับ มา เทรนนะครับสตาร์ทแบบนี้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน มาครับหัวแดงเพลิงยังไม่มานะครับพอสโค บายครับเรื่อยๆยาวๆไม่รีบร้อนเบอร์ 9 แทมมี่อับราฮัม ต่อครับยาวๆเลยยาวๆไปครับไปครับ เบนจามินปาวา จะหมด 1,000 แรกแล้วนะครับคุ้มแล้วนะครับ 1,000 แรกได้ต่อได้ iconic มา2ตัว ยาวๆเลยครับ มาครับพอสโคต้องมาแล้วอ่ะ คาวาอี้ เอดิสัน คาวานี่ เอาสัก 3,000 พอนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้ แพ็คไอ้นี่มาครับ เอซีมิลาน ก็คือ น่าจะคลิปที่ทุกคนได้ดูนี่แหละครับ ก็คือแพ็คเอซีมิลานมา อังกฤษนั่นแหละ มาไอหัวแดงเพิ่งพอสโก เกป้า อาริซาบากานะ ยาวๆครับ ยาวๆ มีมาเรื่อยๆครับ คลิปเปิดแบบนี้ ไม่มีคำว่าแพงหรอกครับ สำหรับของที่ชอบ ใคร ไม่รู้จัก มาครับ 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 พอสโค เบอร์ 12 น่าจะโกเมสนาน มาครับ ผมแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ มาครับ อังกฤษ อังกฤษนั่นแหละ ฟ้าบ โอ้โห เบอร์ ไอประตูแมนยูนี่ มันเบอร์ 2 นี่ผมตกใจหลายรอบแล้ว มาครับ อังกฤษ อังกฤษ นั่นแหละ อังกฤษแบบนั้น มาครับ นั่นแหละ โอ้โห ซ้ำ เดวิด แบ็คแฮม ต่อครับ ต่อครับ พอสโคต้องมา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามล่ามาดินี่กับอินซากิกันครับ ฟังโกบาเลซี่ผมมีแล้ว มาครับ ผมอยากได้พอสโคนะครับ หัวแดงเพลิง พอสโค ผมชอบพอสโคนะครับ คือเป็นนักเตะที่รักสโมสรมากๆ เป็นนักเตะที่รักสโมสรมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ เขาเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันแมนคัพของยุคของ แมนยูเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะใช่ แต่ ที่ผมชอบเขาเพราะว่า ช่วงที่แมนยูตกต่ำครับ แล้วพอสโคประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วอะ แล้ว เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ขอให้พอสโคกลับมานะ กลับมาเล่นช่วยทีมก่อน เขาก็กลับมานะ ไปครับ 2,000 แรกได้ iconic มา3ตัวนะครับ ซ้ำ1จบเลยครับแบบนี้ เทรดได้แล้วเนี่ย มาครับ 1,000 อังกฤษ โรเมโร น่าจะให้แมนยูเปลี่ยนนะครับ สีเสื้อโกสำรอง เอ้ย มือสองโรเมโร ตกใจหลายรอบแล้วอ้อเบอร์8ใครปะ แฮร์รี่วิง นะครับ มาเคลียร์นักเตะก่อน นักเตะเต็ม ต้องมาเคลียร์นักเตะก่อน เดี๋ยวดูนะครับว่ามันมีใครเทรดได้ไหม คนเทรดได้ผมก็จะเทรดเลยนะครับ ไม่เก็บนะครับ เทรดใครดีเอ่ย น่าจะต้องอารุจิบุฟฟอน นะครับ เอาไปใส่บอลทองนะ บอลเงินอ๋อ ผมไม่รู้จะเทรดใครเก็บไว้ก่อน ใครดี ผมเทรดไปก่อนครับตอนเนี้ย ใครวะ เกย์ อ๋อ ใช่ผมยังไม่มี มาคัส แรดฟอร์ด ผมมีนี่นะแต่ว่าผมเทรดไว้ตอนแรก นี่เมลมาติช มาคัส แรดฟอร์ด มาครับ ขอเวลาคิดนักเตะสักครู่มาครับ ต่อเลย ผมมีสูตรจำได้ว่าที่ใช้ผมเปิดเจอกุลิตนะ อุ๊ย กดไม่ทัน โอ้โห เปเรล่า คนนี้ก็น่าจะตำนานนะ <laughs> พูดไปแฟนผีต่อยปากกูอีก เนี่ยคือเห็นธงชาติอังกฤษกดเลยนะ ฟับ อัลลี่ มาครับ อีก500ทอง 500ทองสุดท้าย มาครับ มาครับ พอสโคมาหน่อย พอสโค สงสัยไม่มีดวง ดวงหมด ไม่เป็นไรครับ ผมเปิดจนกว่าจะได้พอสโคดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยไป เติมเพิ่ม ไม่มีคำว่าแพงครับสำหรับของที่ชอบ โอ้สเปน อ้าวเดยอง ขายครับมีแล้ว ไปครับ ไปครับ อังกฤษอีกแล้ว มาสักทีพอสโคมาหน่อย ลูกชอมีแล้ว สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการนักเตะที่มา แล้วมันมีจุดสีฟ้าๆคืออันนั้นนะเรามีแล้ว เอ้ย คือเรายังไม่มี ถ้ามีจุดสีฟ้าๆนะครับ สัก 5,000 พอนะครับ เพราะพรุ่งนี้ มาดิ เอแดนเมลิตา อายุเท่าไหร่วะคนเนี้ย 11 อ๋อ มาครับ มาครับ ยาวๆไปยาวๆ โอ้ฝรั่งเศส มุซ่าเดมเบเล่ เก็บ มีข้าวกับเชลซีนะครับ มุซ่าเดมเบเล่ มาอีกแล้ว แม็กทอมมีแล้วนะครับ ผมอยากได้ไอหัวแดงพังพอสโค สเปน ขายทิ้งให้หมด ผมอยากได้พอสโค ไอ้นี่ ก็แพ็คนี้ ผมพอแล้วนะ คือเปิด อุ้ย 4,000 เลย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห พอสโคไม่กูหน่อยเถอะ โอ้ ใครวะ ดาโล ใครไป พอสโคมาหน่อย ไม่ได้ก็คือไม่เปิดแล้วนะ พอจริงๆ นั่นโอ้โห บูโน่ มาครับ มาครับ มาแล้ว ลงอังกฤษอีกแล้ว โอ้ กูระเบื่อมึงจริงไงเบอร์33เนี่ย อีก3ครั้งนับ โอ้เปลือง เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นสีเหลืองๆแล้วผมก็กดข้ามเลย เขาบอกว่า <laughs> ลองสูตร 10 ครั้งนับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไป มาครับ โอ้จบออกงี้ เอาไว้เงี้ย ไม่มีส่งไม่มีโซ่แล้วนะครับครั้งนี้ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็พอครับ พอครับ ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็ นี่นะครับ เฮ้ยผมขออีก สัก1,000ดีกว่า แล้วพรุ่งนี้ 5,000นะครับ ขอดูนี่ก่อน ผมอยากได้จริงๆ พอสโค เปิดไล่ดวงกันไปทีหนึ่ง ลุยปาติซิโอ กานาไอโกวูฟตันนะ น่าจะมือหนึ่งทีมชาติโปรตุเกสนะ ถ้าจำไม่ผิด ขายทิ้งหมดครับตอนนี้ ลองตัวเก่งๆ มา หัวแดงพึ่งพอสโคมาหน่อย อังกฤษ ฟ้าโห น่าจะกองเต้ป่ะ นั่นไง โห ทำไมมันหมดเร็วจัง หมดโคตรว่ะ โอ้ สเปน โอ้โคนามิแม่งใจร้ายเกินโอ้จะเป็นนี้ มิลิเตา ไม่ใช่ผมไม่รู้จักนะคือ จากนี่แหละเอเดนมิลิเตาอะ ดาวรุ่งมาดริด พอสโคไม่มาเลย อัลลี่ ขายทิ้งให้หมด โคนามิแม่งโคตรใจร้าย เข้าพอสโคอีกตัวไม่ได้ เฮี้ยงจะงองแงเป็นเด็กแล้วเนี่ย ขายว่าโปลิสิตว่ะ มิสันเมาส์ มีแล้วผมว่าเมาส์เล่นไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้ว่าความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยผมว่าเขา ยังไงออกบอลช้าไม่ช้าไม่ใช่ออกบอลช้าคือตัวบางครับ โดนปะทะนิดปะทะหน่อยล้ม หรือว่าผมเล่นไม่เป็นเองก็ไม่รู้นะครับ น่าจะมาแค่2ตัวนี่ครับ นานกิกับเดวิดแบ็คแฮม พอสโคไม่น่าจะมา งั้นก็เปิดให้มันครบๆนะเอ้า คุยเดวิดแบ็คแฮม เฮียได้แบ็คแฮมมา3ตัว ทำเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยกูอยากได้ฮอสโค ครับ100ตัวท้ายครับ มาครับ100สุดท้าย อังกฤษ พอครับจบเลิก ครับก็ วันนี้นะครับที่ได้มา โอ้ได้แบ็คแฮมมาตั้ง3ตัวเอามาทำอะไรวะ เครียด เอ้ย นี่นะครับ การ์ดที่ได้มา โหเดวิดแบ็คแฮมทั้ง3ตัวเอามาทำอะไรวะ โหครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ